ดีๆให้ลูกชายเรากันนะคะแม่นะ
ไหนครับ คนไหนลูก พ่อคนไหน
หมายเลขบัญช
อ๋อีพ่อคนนี้
ถ้าจะโอนมันอ่าถ้าก็จะ
ลูกขนาดนี้
จะโอนเงินมาลัยออนไลน์ให้ลูกชายก็โอนได้นะคะแม่นะ
พ่อขนาดไหนครับเนี่ย ว้าว ทันสมัยซะด้วยเต้นนำแดนเซอร์เลย
ยังสามารถมามาลัยออนไลน์มาลัยน้ำใจลูกชายได้นะคะ
อย่าเพิ่งกลับนะลูกนะเราพี่ลีโอด้วย
หนึ่งหกเก้าสามสามสองห้าสองหกห้าบัญชี
เดี๋ยวช่วงท้ายมาเต้นเอาขึ้นบนเวทีเลย
กสิกรไทยนะคะแม่นะ
ตอนท้ายอย่าเพิ่งกลับนะ โอเคครับ
โอนแล้วส่งสลิปมาทางแอดมินประกบหรือแอดมินแม่นั้นก็ได้นะคะสะดวกทางไหนโอนทางนั้นนะคะแม่
มาเลยครับเพลงเร็วครับ
ส่งสลิปได้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ลูกชายนะคะ
ไหวหรือเปล่าครับ ยังไหวโยกอยู่ที่นะทุกคน ใครหยุดแสดงว่ายังไม่ไหว
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะแม่นะ
ว่า โอ้โห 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 เต้นขนาดนี้ไม่มีใครฟังแล้ว ประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักแต่นักรักเรืออ่อน เขาหลอกคนจะใจร้าวรอน เขาเปลี่ยนรักไปเปลี่ยนชุดนอนให้นึกว่าหล่อนหลังจะมีพิษร้ายแก้แค้นให้หญิงเลือดชายถ้าเจอเธอที่ไหนบ้าง อย่าปล่อยเธอลอยนวลบ้าง รูปพรรณสง่างาม อ่อนแอนอรชรตอนยิ้มนิ่มนวล สัดส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเชิญชวนและสร้างความปั่นป่วนให้ตัวบูชายังไงซ่อนเล็บเมื่อเธอซ่อนร้ายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล โอ้โหโอ้โห สุดยอด ที่เจ็บหกแดงเที่ยวไปไปยังรักยังอะไรในบทรักอันเย้ายวน ให้ตัดใจดูน้ำตะวันด้วย เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนในใจทางด่วนฉันเรือโดนเรือรายมา บอกให้รู้นี่มันอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน มา อย่าปล่อยเธอลอยนวล ที่เจ็บปวดนั้น ยังรักยังอะไรในบทความอันเย้ายวน ให้หนักใจให้ตายก็เถอะ ก็เปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนในใจทางด่วนจะเรือโดนเรือราย บอกให้รู้นี่มันอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่า ปล่อยเธอลอยนวล อย่าปล่อยเธอลอยนวล อย่าปล่อยเธอลอยนวล